พี่อยากเชื่อว่าคุณจะทำแบบนั้น ดูหน้ามันสิ
ผมไม่ได้ดูหน้าเขามาหลายวันแล้ว แต่วันนี้ผมต้องมองหน้าเพื่อจะได้ตบหน้าด้วยคำพูดไงล่ะ ยังไงซะหวังว่าคุณจะได้ยินชัดและไม่หึงผมอีกนะ
ฉันขอโทษนะอาบีฉันไม่รู้ว่าอะไรทำให้ฉันคิดแบบนั้นนะอภัยให้ฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไร อย่าคิดแบบนั้นอีกก็แล้วกัน
โอเค แล้วคุณจะอยู่กับมันยังไงอะฮะ
นั่นแหละที่ผมคิดไม่ตกผมทนอยู่ห้องเดียวกับเธอยังไม่ได้เลยแล้วนี่ต้องไปหลายวันมันน่าขนลุกมาก แย่จริง
ฉันคิดออกแล้ว
หวังว่าจะไม่เกี่ยวกับผมนะ โอ้เกี่ยวสินะเนี่ย
ทุกอย่างเรียบร้อยฉันชอบของขวัญจากหนูมากจ้า
อาบีเหรอคะ
เขาชอบบ้านของเธอ เขาบอกว่าชอบคุณย่าของปราเกียร์ต่างคนต่างเป็นแฟนคลับกันเลยล่ะ
อ่าคุณก็พูดเกินไปนะคะไม่ต้องรักษาน้ำใจกันหรอกค่ะ
ไม่ฉันพูดเรื่องจริง
ฉันจะต้องโน้มน้าวใจคุณย่า ให้ยกเลิกฮันนีมูนทริปให้ได้เลย
ประเกียร์อยู่แถวนั้นไหมคะเราอยากคุยกับเธอนะคะ
เออไม่จ้ะเธออยู่ห้องเธอพวกเขาก็จะไปฮันนีมูนกันก็เลยยุ่งๆกับการจัดกระเป๋า
ดีเลยค่ะเด็กๆจะได้ใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น เออแล้วพวกเขาจะไปไหนกันล่ะคะ
ฉันอยากส่งพวกเขาไปสวิตเซอร์แลนด์แต่อาบีน่ะยุ่งมาก ตอนนี้ก็เลยให้พวกเขาไปเที่ยวซิมลาสักสี่ห้าวันก่อนหยุดยาวเมื่อไหร่ค่อยไปสวิตเซอร์แลนด์อีกทีวันหลังนะจ๊ะ
พวกเขาจะไปกันเมื่อไหร่เหรอคะคือว่าฉันอยากจะเจอปราเกียร์ก่อนที่จะไปนะคะ
พวกเขาจะไปพรุ่งนี้สิบโมง
ได้ค่ะฉันจะไปหาพวกเขาแค่นี้นะคะนมัสเต
นมัสเต ว้าวพี่สาวได้ไปฮันนีมูนสองรอบซิมลาแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์
ทำไมต้องสวิตเซอร์แลนด์ล่ะ อาบีจะพาเธอไปรอบโลกก็ยังได้
พี่กับอาบีจะไปฮันนีมูน ฉันสงสัยจังว่าอาบีคิดอะไรอยู่ฉันเป็นห่วงพี่จัง อ้าวนี่ปราเกียเข้ามาก่อนสิ ฉันเพิ่งวางสายจากทางบ้านเธอพอฉันบอกแม่เธอว่าพวกเธอจะไปฮันนีมูนกันแม่เธอก็มีความสุขมากๆถ้าเป็นอะไรเหรอจ๊ะ หน้าตาดูไม่ค่อยดีเลยนะ
เปล่าค่ะคุณย่า หนูแค่ปวดหัวนิดหน่อยนะคะ
ถ้าปวดหัวเดี๋ยวฉันนวดให้นะเดี๋ยวก็หายเอาหน่อยไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะอย่าห่วงเลยหนูไม่เป็นไร
เวลาอาบีปวดหัวฉันก็จะนวดให้เขาแล้วเขาก็หายเป็นปลิดทิ้งถ้าฉันนวดให้อาบีได้ทำไมจะนวดให้เธอไม่ได้ อืม อ้อนนึกออกแล้วบิโต
ครับย่า
ช่วยทำความสะอาดห้องอาบีและเอาของขวัญไปวางในนั้นทีนะระวังด้วยละอาจมีของแตกหักได้
ครับ
เออ มาเถอะจ้ะจะนวดให้นะ
อาหารพร้อมหรือยังเอามาเร็วเข้า
รัฐ อะไรกันเอางานมาทำบนโต๊ะอาหารได้ยังไงเก็บไปเลยนะ ฉันรู้เวลาทำงานของทุกคนต่างกันเพราะอย่างนั้นเราถึงไม่มีเวลาบนโต๊ะอาหารร่วมกันดังนั้นฉันก็เลยนะทุกคนมารับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนี้ยังไงล่ะ
เป็นความคิดที่ดีเลยครับแม่ ครอบครัวจะเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าได้นั่งด้วยกันหัวเราะไปด้วยกันทานอาหารไปด้วยกันใช่ไหมครับแม่ แบบนี้เยี่ยม
ฉันจะไปยกอาหารนะคะ